เนี่ย ใส่จานนี่เลย ก็ใส่เกลือ แล้วป้าตรีเอาเกลือใส่นี่หน้อย <laughs> แวะมาเลยเจ้า แวะมาเลยเจ้า <laughs> เสียดายเนาะ แต่ถ้าป้าตรีอยู่เจียงไฮ้น่ะ ใกล้ๆ กั๋นเนาะ คุณสมภพเนาะ แม่นก่อ ถ้าอยู่เจียงไฮ้อะก็ใก้กั๋น ปู๊น เดือนมกราปู๊นก่อเจ้า เดือนมกราถึงจะปิ๊กบ้าน ไปแว่นไหนมาพ่องคุณสมภพวันนี้ <laughs> ใส่เกลือเลยเจ้า ใส่เกลือ ใส่เกลือเลย แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกสกัดเย็นเจ้า อันนี้เป๋นน้ำส้มเจ้า น้ำส้ม อันนี้ลำเน่อ น้ำส้ม น้ำส้มรุ่นนี้ลำเจ้า ใส่ไปเลย กิ๋นคนเดียวแต๊เจ้า กิ๋นคนเดียว แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกสกัดเย็นเจ้า บ่ต้องใส่นักนะ ใส่นักก็ลำเจ้า ใส่นัก แต่ว่าป้าตรีต้องดูแลสุขภาพเจ้า ช่วงนี้ก็ไขมัน <laughs> ป้าตรีต้องระวังตั๋วเองเจ้า ช่วงนี้ก็ตั๋วน้อยๆ ป้าตรีตั๋วน้อยๆ แต่ว่าเป๋นคนบ่ตั๋วใหญ่ แต่ว่ามีไขมันในร่างกายเนาะ ต้องดูแลสุขภาพเจ้า ไขมันกับน้ำตาลเจ้า ปกติกิ๋นน้ำตาลน้อยอยู่แล้ว ขอหื้อป้าตรีมีความสุขเน่อ มื้อนี้สมภพนั่งฟังป้าตรีเน่อ <laughs> คนเจียงฮาย เนี่ย อย่างก็คนเจียงฮาย ทำไม อะหยังก็น่ะ นั่งฟังป้าตรีคนเจียงฮาย ทำไมข่าวไม่ออกเลยป้าตรี อ้าว <laughs> ข่าวตี้ไหนเจ้า อ๋อ คุณอีคิว โอ้ ขอบคุณเจ้าคุณอีคิว โอ้ ขอโต้ษเน่อ ป้าตรีบ่หันเจ้า <laughs> คุณอีคิวก่ำลังเข้ามา โอ้ เจ้า ขอบคุณนะเจ้า คุณอีคิว <laughs> ขอบคุณนะเจ้า ข้าวอะหยังคุณสมภพ คุณแสงตะวันยังอยู่อะ เฝ้าป้าตรีอยู่แม่นก่อ รอกิ๋นแม่นก่อ คุณแสงตะวัน รอกิ๋นข้าวแม่นเนาะ รอกิ๋นสลัดป้าตรีเนาะ ไอ้ตั๋วตี้กลสลัดป้าตรีอะ เพราะของมันนักเนาะ บ่ฮู้อันไหนอยู่ไหน <laughs> อันไหนอยู่ไหน ของมันนักแท้ <laughs> อันนี้ต้องเก็บของละ <laughs> เนี่ย ได้ละ ได้แล้วเจ้า เนี่ย กิ๋นง่ายๆ เจ้า วันเนี้ย กิ๋นง่ายๆ กิ๋นอย่างอี้เลย คุณอีคิว ขอบคุณนะเจ้า อ๋อ ข่าวน้ำท่วมครับ อ๋อ บ่มีกะ บ่มีข่าวเลยกะ น้ำท่วมนี่เขาจะหยังก่อ เพราะว่าเขาจะไปตี้อื่นมันก็ ข่าวมันนักเนาะ ข่าวมันนัก อ๋อ ต๋ามข่าวมันก็ ต้องไปเจียงฮายเลยเจ้า ไปเจียงฮาย เพราะว่ามัน ถ้าไปเจียงฮายน่ะ คุณสมภพ เจียงฮายอะ เพราะว่าจะหันเลย ลงคลิปมาเลยเนี่ย คุณสมภพ ไปเจียงฮายอะ ตังแม่สายเจ้า แม่สายยังบ่เรียบร้อยดีเลย มากลเจ้า กลสลัดเจ้า